เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวการติดตั้งรั้วเหล็กสำเร็จรูปของไทยยูโรเฟนกันนะคะ ตอนนี้นะคะหนูก็อยู่กันที่บริษัทลูกค้านะคะย่านสะพานสูงกรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะมาค่ะ รุ่นที่มาติดตั้งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น V shape นะคะ นี่เลยขนาดของแผงนะคะ จะอยู่ที่ 1.90 นะคะ คูณ 2.40 เมตรนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ เคลือบสีด้วย powder coat นะคะ สีดำนะคะ และตัวเสานะคะจะมีความสูง 2 เมตรนะคะ ติดตั้งแบบเสากลมแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ และเรายังมีช่างผู้ชำนาญการนะคะ คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ ก็กำลังติดตั้งกันอยู่นะคะ นี่เลย และนี่นะคะก็คือเบื้องหลังการติดตั้งรั้วเหล็กสำเร็จรูปของไทยยูโรเฟนนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารั้วเหล็กอยู่นะคะ ที่จะไปกั้นพื้นที่กั้นบริเวณนะคะทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ เรามีช่างผู้ชำนาญการคอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะทักมาได้เลยนี่